เจ็ดแปดเก้าห้า ค่ะ เจ็ดแปดเก้าห้า ฐานกระเป๋าของเขานะคะ อยู่ที่ แปด นิ้วครึ่งค่ะ แปดจุดห้า ความสูงค่ะอยู่ที่ แปดจุดห้า เหมือนกัน แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วเต็มค่ะ สายสะพายของเขานะคะ หัวเข็มขัดตรงนี้สามารถปรับเลื่อนสั้นยาวได้จริงนะคะ ด้านหลังตัวกระเป๋าค่ะจะมี หนึ่ง ช่องล้วงให้นะคะ เป็นช่องล้วงที่ใช้งานได้จริงจังแน่นอน ตามด้วยซิปปากตรงๆค่ะ หนึ่ง เส้นนะคะ มีสายสะพาย cross body ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้สายสะพาย cross body หนึ่ง เส้น แล้วก็ ด้านในค่ะคุณพี่จะเป็นช่องโล่งกว้างแบบนี้ แต่มี pocket และก็มี ถุงซิป แล้วก็มีซิปพนังหลังให้ เพราะฉะนั้นตัวนี้คุณพี่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวนะคะ รวมไปถึงมีช่องเก็บของจุกจิกเอาไว้ให้ครบเพียบพร้อมทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยคุณพี่นี่มันจะเป็นแบบสองช่องล้วงๆแบบนี้นะคะ ใส่กระเป๋าตังค์ยาว เจ็ด นิ้วครึ่งได้ ร่มพับสั้น แปด นิ้วก็ใส่ได้ค่ะนะคะ เจ็ดแปดเก้าห้า ค่ะคุณพี่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จากราคาป้ายเต็ม สามพันหกร้อย นะคะ จากราคาป้ายเต็ม สามพันหกร้อย เหลือ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท สีลาเวนเดอร์ค่ะ ขอวางเทียบกันหมดเลย สีเหลืองคานารีค่ะ เหลืองคานารี ขอหันด้านนี้ อ่า นะคะ สีม่วงลาเวนเดอร์ เหลืองคานารี สีฟ้า baby blue สีฟ้า baby blue สีแดง jasper ค่ะ แดงแจสสีมิลาโนนะคะ มิลาโน แล้วก็สีแดงสดค่ะ คุณพี่มิลาโนและแดงนะคะ คุณพี่นะคะ ถัดไปค่ะ คุณพี่สีมอคค่าค่ะ สีมอคค่า ตามด้วยสี กากีค่ะ สีกากี ถัดไปค่ะ คุณพี่สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาล ตามด้วย ปึ๊บ สีดำ และสีเขียวหัวเป็ด